โรงงานที่ไหนมีปัญหาเรื่องอากาศร้อนครับ อากาศร้อนอบอ้าวมากทำให้คนทำงานคนงานนั้นเจ็บป่วยเจ็บไข้ลาออกกันเป็นแถว อากาศร้อนทำให้คนหงุดหงิดครับ โรงงานของเราลายผลิตก็ไม่สามารถจะติดแอร์ให้ได้ซะด้วย มันเป็นงานที่จะต้องทำในพื้นที่ open air นะครับเนี่ยฮะพัดลมไอเย็นตัวนี้เป่าให้กับลูกน้องพนักงาน เป่าลมได้ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ค่าไฟก็ชั่วโมงละสามบาทเท่านั้นเอง มีไว้ใช้เข็นเคลื่อนย้าย เติมน้ำอัตโนมัติก็ได้ ก็สามารถใช้งานทำความเย็นได้สะดวก ความเย็นที่ได้นี่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับ อันนี้ก็ทำความเย็นได้น้องๆแอร์เลย ผลลัพธ์ของการติดตั้งในโรงงานนะครับ เราจะได้ลมเย็นเหมือน เวลาที่ฝนมันจะตกครับ ก่อนฝนจะตกจะมีลมเย็นพัดมาอันนั้นนะครับ จะเป็นความเย็นของไอ้เจ้าตัวพัดลมไอเย็น อีแวป ตัวนี้ ท่านใดสนใจไปที่โปรไฟล์นะครับ สั่งได้ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตอบเข้าไปให้นะครับ ลากันไปก่อนครับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ผมเอกไอน้ำ